มากินไอศกรีมแซนด์วิชรสวานิลลา ไอศกรีมรสวานิลลา ใครอยากกินเหมือนพี่แพรนะคะ ก็ซื้อน้ำทั่วประเทศเลย โอ้ ฉ่ำๆ เลยจ้า กัดเลยทุกคนค่ะ จั่วๆ เกล็ดใส่ตู้เย็นออกมาแล้ว กรอบๆ หอมๆ ฟินๆ ฉ่ำมาก รสวานิลลาฉ่ำมาก รสวานิลลาแซ่บๆ กันค่ะทุกคน กรอบมาก ดูนะคะ โอ้ ข้างในฉ่ำมาก อร่อย มาจ้าพี่ๆ อื้อหือ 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 อร่อย อื้อหือ เนื้อไอศกรีมฉ่ำมาก เย็นๆ ฟินมาก กรอบๆ พี่แพรซื้อมา แช่ในตู้เย็น กรอบ หอม หมดแล้ว